เฮ้ยบ๊อบ
ฮัลโหล
ดีป่ะได้ยินป่ะ
ไปครับ
ไปปล้นกันป่ะไปปล้นกันป่ะ ไปไหม ไปท่าเรือกัน
อยู่ที่พี่เบอร์เกอร์
ไปป่ะไปป่ะ
พี่เบอร์เกอร์ไปด้วยเปล่า
อะไร
เบอร์เกอร์พี่เอาไปด้วยเปล่า
เบอร์เกอร์เหรอได้ได้ไปดิเบอร์เกอร์อยู่เหรอ
โยโย่
ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปไปเจอกันท่าเรือ ไปเซิร์ฟไปเร็ว ไปเซิร์ฟ
ไอ้ลุง
มีแผน เดี๋ยวเบอร์เกอร์ไก่บ๊อบ เบอร์เกอร์ไก่บ๊อบจะไปกับเราด้วย ไปปล้นไปทำท่าปล้นแล้วเราก็ค่อยหักหลังพวกนี้อีกทีนึงแล้วส่งให้ตำรวจ มึงว่าไง
ระยำจัดอันนี้อันนี้อันนี้
สถานการณ์ไปเลย
เอาของด้วยนะลุงอย่าลืมนะของมีเปล่าในตัว
อะไรวะไม่มี
ของอ่ะเออไปเอาของกัน
เออวะมึงมียาเขียวปะ
มีมีมีสิบแปดอันแบ่งได้
ก็ easy easy ไม่พอก็สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งก็เท่ากับร้อยหนึ่ง
ครับผมครับ
ถ้ามีสองร้อยก็ร้อยขวด
เอาดิ
ก็ร้อยขวดใช่ผมว่ามีร้อย
โอ้ย
ร้อยขวดก็แสนแดง
อีหนู
รวยรวย
สามสองหนึ่งเหรอ
ไปเกาะบ้านเลยเนี่ย
โอ้เกาะ
หนึ่งแปดสองแต่จริงๆกับวิชาที่ผมให้ฟรีเดี๋ยวก็ได้นะ
พื้นที่โจรอ่ะ
แค่หกพันเอง
ได้ยินมาทางนี้ดิ
มีมีอาวุธหรือเปล่า
กระเป๋าหนึ่งแปด
เราต้องไปคนค้าเดี๋ยวพี่ส่งให้เพราะได้เฮียสิ
โอเคครับ ใช้ได้มั้งนะกับกับกับลิมิตแค่
ใช่แล้วก็เงินแดงแต่เรา
ไปกล่องต้องขายต่อสักกล่อง
อย่าลืมสนับ
ลุงเอายาเขียวกี่อัน
สิบเก้าเก้าอันเก้าอัน สนับด้วยเซิร์ก สนับมึงมีปะน่ะ
มีมีมี
ต้องใช้
พี่เซิร์ฟก็จะไปไหนอะ
เอ้ยไหนไอ้เป็ดอยู่ไหนวะ
อยู่เนี่ย
ไอ้เป็ดเป็ดเป็ด อะไร
เลขเลขเลข
สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งเอาสิบสิบอัน โอ้ยเจ้าคุณมากน้องชาย
ไอเป็ดเหรอ
ผสมไหมล่ะ
ครับ
พี่มีที่ผสมปะล่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ผมทำยา easy เอาไปขายครับ ใช่พี่พี่มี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 
ไอเป็ดมานี่ดิ
ครับผม
ขึ้นแกงยังอ่ะ
เอ่อยังครับเพิ่งจะบัตรออกเมื่อวาน
ชื่อไทเกอร์พี่รู้จักปะ
เพิ่งจะผมผมเพิ่งใช้หนี้ให้ เจ เค ไปบางส่วนเมื่อวานเลย
ท่านเดี๋ยวผมครับเอง
ลุงสวัสดีครับ
ไหนครับลุงอยู่ไหนครับ
โยโย่มึงอยู่ไหน
ลุงอยู่ไหนอะ
อยู่ในเบล
ปนแน่นอน
บ้านกันหมดเลยครับ
อะไรนะ
เขาอยู่บ้านหมดเลยครับพวกเราอะ
ทำอะไรกันอ่ะ
ลุงเนี่ยครับ
เออเดี๋ยวกูไปหาเฮ้ยมาท่าเรือมาท่าเรือ
ผมครับเองท่าน
ท่าเรือ
พี่แป๊บผมผมไม่ไปแล้วพี่ ผมผมไม่ไปแล้ว
ไม่เป็ดแฟนมึงก่อนตะกี้น่ะ
ผมผมไม่ไปแล้ว
จะไปปล้นที่เกาะใช่ไหม
อันนี้ อันนี้อันนี้หมายถึงในไหน
ไม่กูถามในนี้ดิแฟนมึงเนี่ยใช่ไหมตะกี้น่ะ
ไม่ถ้าในนี้คือพี่สาวผมดิ
พี่สาว my sister
ไปไหนแล้ววะ
ข้างเสาเห็นไง ขวาขวา
เดี๋ยวต่อ อุ้ย
ลุงแต่ที่พี่สาวผมนะ
เฮ้ย
ไม่เห็นพัฒนาเลยอ่ะมึงอ่ะ
ตู้ทันควันเลยอ่ะลุงเยี่ยมรักแข่งลุงเลยอ่ะพี่สาวประเทศไหนมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่ากูอยากรู้เฉยๆว่ามันทำไงอะถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าดีก็งั้นดิก็งั้นอยู่แล้วอ่ะ
ธรรมดาน้องมันมีเส้นทางของมันอะเนาะ
อืม
เราบอกว่าถ้าถ้ามันไม่ทำมันก็ไม่มีวันโตอ่ะไม่เป็นผู้ใหญ่ต้องบอกว่าไม่มีวันเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเราโอบมันอ่ะ
มันทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูงงว่ะเซิร์ฟ
ซ้ายไปทางรีวิวลุงบื้อปะเนี่ยลุงไปกี่รอบแล้วเนี่ยต้องไปขวา
มึงว่ามันจะเอาแก๊งมากระทืบเราปะ
มันเอาเราอยู่แล้ว แต่ช้าเร็วแค่อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่มันเอาเราอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรจุดอ่อนอะไอ้สัตว์
เออเหลืออะไรอ่ะ
นะสร้างแก๊งแบบนี้ไอ้เหี้ยเดือดร้อนแทนเลยอะนะเซิร์ฟดักเดียวอะ
เออใช่ใช่ใช่ลุงก็ตาไวเกินผมยังไม่รู้เลยนะไอ้เหี้ย
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ไม่ไงไม่ไงเต้นอยู่นะใช่ปะ
ไม่ใช่อันนั้นไอ้บ๊อบปะลองเรียกมันดิ
ไอ้บ๊อบ
ฮัลโหล
อยู่ไหนอะ
ไม่เจอพี่อ่ะผมอยู่ที่ท่าเรือตรง
เนี่ยกูอยู่
เกาะข้างเรเบลอ่ะ
เนี่ยอยู่ในท่าเรือข้างในเบลเนี่ย
เอาไปนึงเดี๋ยวเราพี่เบอร์เกอร์เขารีรอก่อนไปนึง
อยู่ไหนกันอะ
อยู่โรงพยาบาล
โอ้ยเฮียอย่างไกลกูไปที่อื่นก่อนแล้วกันไอ้สัตว์
อ่ะเมื่อกี้ที่ไปแล้วไม่เจอ
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ก็เลย หลอดเจเขาหมดก็เลยมา
ไปหาพวกไอ้แจ็คที่บ้านก่อนตลกไอ้เป็ดไปอะหัวหน้าแก๊งที่มีจุดอ่อนนะ
มันบอกแก๊งมันสี่สิบคนมันกระทืบลุงแน่ลุงมันแทงพี่สาวมันอะ
เดี๋ยวกูเอาไอ้เหี้ยเบิร์ดไปแทงพี่สาวก่อนแป๊บนึง
เอาพี่อุ้มเลยดีกว่า อยากรู้ว่าจะเดือดขนาดไหนถ้าโดนอุ้ม ขึ้นขวาลุง
ไม่มี เจ เค เข้าอยู่ในแก๊งไอ้เป็ดปะวะ
ไม่มีหรอกมั้ง
เดี๋ยวกูลองถ้ามันมีอะไรกูจะบอกว่าไอ้เป็ดมาแทงกูอะ หน้ามันว่ะเนาะ มึงว่าไหม
เออบอกเป็ดแทงแทงดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกไว้กลับบ้านอ่ะบอกไอ้เป็ดแทงเรา แทงลุงแทงลุงต้องบอกแทงลุงมันเน้นลุงคนเดียวด้วยแก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็ดแม่งแทงกูอ่ะ
สุดจริง
ใช่หรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
กูแค่ไปแทงพี่สาวมันเองอ่ะ
ไม่แปลกไม่แปลก
เหมาะสม เอ้ยไปไหนกันมาเนี่ย
ไปทำงาน
เอ๊ะยักษ์แลมโบ
ทำงาน
เนี่ยแลมโบเท่จังอ่ะรถแกก็มีเยอะปะเนี่ย มีรถให้กูบ้างปะกูไม่มีรถเลยอ่ะไอ้สมมีรถอะไรนะขับ
ไอ้สมเอารถเอารถเอารถเบิกมาดูหน่อยดิอยากลอง
เอารถเบิก
ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปเอากุญแจเลย ยังไม่ได้เอากุญแจบ้านเลย
เอามาดิ
เอ้า
เอ้าพี่ไม่มีกุญแจบ้าน
เอาดิ
เอามาไปเดี๋ยวกูพาไปเอา
ไปเอากุญแจ
อันนี้รถรถบัสใช่ป่ะอันนี้รถขึ้นไม่ได้ใช่ป่ะเซิร์ฟ
ได้พวกไอ้พวกนั้นมันไปไหนกันอ่ะ
ตอนนี้เหรอพี่
มึงดูดิว่ามันอยู่กันปะ เวลาจับตามไปด้วยว่ามันทำยี่อะไร
น่าจะมีอยู่บ้างพี่แต่น่าจะเลี้ยงมงเลี้ยงหมูอยู่ครับ
สอง
เอากุญแจบ้าน
มากุญแจบ้านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปหาไอ้เหี้ยเป็ดด้วยแม่งไล่แทงกูทำไมไม่รู้ไอ้สัตว์วันเนี้ย
ใช่เหรอพี่
อืม
ลุงสวัสดีครับ
กล้าเหิมเกิขนาดนั้นแล้วเหรอ
เออเด้ ไม่รู้ว่าแม่งไล่แทงกูเฉยเหี้ย
เป็ดจะเหรอลุง
เออ เอ้ยแล้วสนับอ่ะสนับทำไงสมกูมีสนับอ่ะแล้วมันใช้บ้านมันต้องไปแลกปะมันต่อยได้ปะสนับอันเก่าอ่ะ
ลุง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 ครับ
บ้าบ้า
แล้วแล้วลุงแทงเอ่อเป็ดเป็ดแทงลุงทำไม
ไม่ได้พี่พี่พี่ต้องแลกก่อนพี่ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ใช้ไม่ได้พี่ไปแลกตรงนี้ก่อน
เอา เอาเหรอ อ๋อเหรอโอเค
อะไรนะลุงเมื่อกี้พูดลุงอะไรนะแทงทำไมนะ
เอาไม่มีไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว คุณลืมข้อความอ่ะ
ก็กีบมาทากะทากะ
อะไรพี่เรียกอะไรพี่
ลุงลุงบอกว่าเป็ดแทงลุงอ่ะ
โทรบอกพี่เหรอ
ไอเนี่ยลุงเนี่ยเนี่ยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เห็นไหมเนี่ย
อ๋อเหรอ
กูคุยกับไอ้สมไม่ได้คุยกับพวกมึง
อ้าว
ผมได้ยินไงผมได้ยินไง
เอาได้พี่เปล่าเลย
เหี้ยตลับเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยโคตรเท่เหี้ยจุกไปไหนวะไอ้เหม็นนะไอ้สมไอ้เหี้ยเหม็นนะ
ไปแล้วพี่
ไปไหน
ไปไหนของมันก็ไม่รู้อ่ะเมื่อเมื่อตอนเย็นๆมันยังอยู่เลยพี่
แล้วมึงได้ยังเนี่ย
แอบไปนอนเดี๋ยวเขาไปดูเลขให้อยู่ครับพี่สักครู่
แอดมินใหม่แอดมินใหม่เมียเย็นดีจีไงรู้จักปะ
ลองถามดูว่าใช่ที่เขาวัดหรือเปล่า
อะไรที่จอดเรือวะไม่เข้าใจ
ทำอะไรครับ
ยูรียังไม่ได้กุญแจเลย
กับกับกำลังครับกำลัง ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลบอาวุธก่อนแป๊บนึง
นะครับ
สวัสดีครับลุง
ขอเงินกินหนมหน่อยครับ
นะ
ขอเงินกินหนมหน่อยกับกล่องจูนรถ
เอายังมีชีวิตอยู่เหรอ
มีดิ
ตายไปแล้ว
ขอเงินหน่อย
พี่นะเราเบื่อคุณแล้วอ่ะ
พี่เล็กอะไรครับพี่
ได้
ถือไปก่อน
ไอ้เหี้ยแอดมินโคตรช้ามึงดูดิสมไอ้เหี้ยไอ้รอเป็นชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย มึงดูดิมึงดูแอดมินประเทศนี้ดิเหี้ยไม่คุณภาพเลยอะ
งานไม่ดีเลยอ่ะงานไม่ดีเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยจะให้กุญแจดีต้องไปถามคนนู้นถามคนนี้ ไอ้เย็นอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้ยูเละไอ้เหี้ยเสียจัง
โอเคพี่
ถูก
โอ้ยนานเกินสมได้แล้วเหรอ
ไปแล้วครับ น่าจะครับ
ได้ยัง
สี่ครับ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่